ชาวราศีกุมภ์ฮะเดี๋ยวช่วงวันที่ห้าพฤษภานะครับก็คือเดือนพฤษภานะดาวราหูย้ายชีวิตจะเปลี่ยนแปลงรุนแรงที่สุดนะครับในรอบหลายปีนะฮะถ้าเทียบระหว่างหลายๆปีที่ผ่านมานะฮะกับปัจจุบันนี้นะครับ ดาวราหูเนี่ย ย้ายรอบนี้กุมเปลี่ยนชีวิตครับเปลี่ยนแรงนะครับ ดาวราหูย้ายจนถึงวันที่ เรียกว่าตั้งแต่เดือนพฤษภานะฮะจำง่ายๆนะพฤษภาหกแปดถึงพฤศจิกาหกเก้านะครับปีครึ่งนะฮะ อะไรที่บ่งบอกบ้างว่าจะเปลี่ยนแปลงและเปลี่ยนแปลงเรื่องอะไรที่สำคัญที่สุดในรอบหลายปีบ้างดังนี้ฮะ ต้องบอกดาวราหูคือดาวประจำตัวของคนราศีกุมเลยนะครับ มันเป็นดาวพิเศษของเรานะฮะ ถ้าเป็นผู้อื่นนะครับราหูทับเนี่ย มันก็จะมีเรื่องวุ่นวายวุ่นวือนะฮะหรือเรื่องโอ้โหคืออึดอัดนะฮะแต่ว่าเออคนราศีกุม มันดันดาวราหูเป็นดาวประจำตัวเฉยนะฮะมันเหมือนกับเข้า ร่างเดิมนะฮะมันมีพลังเพิ่มมากขึ้นนะครับ อะไรบ้างที่จะเปลี่ยนแปลงนะฮะข้อแรกครับ ชีวิตจะเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญแบบไม่ทันตั้งตัวเนี่ยข้อแรกคือต้องเจอเลยนะฮะ บางทีนะ มันเกิดความเปลี่ยนแปลงกระทันหันนะฮะเป็นในทั้งเรื่องงานเรื่องเงินหรือครอบครัวความสัมพันธ์นะฮะหรือของการย้ายโยกย้ายที่อยู่อาศัยนะครับความเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญรอบนี้ มันกระทบนะครับจะมากจะน้อยแต่กระทบแน่ๆนะครับ อย่างที่บอกบางคนอาจจะย้ายบ้านบางท่านอาจจะ มีแฟนใหม่บางคนอาจจะโสดอยู่มีคู่อ่าเรียกว่าหรือบางทีนะฮะ มีคู่อยู่ก็กลายเป็นโสดก็มีนะครับมันเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงแต่ว่าเดี๋ยวผมจะต้องบอกว่าค่อยมาเจาะกันว่าเรื่องอะไรนะฮะแต่ให้บอกก่อนว่า อย่างเงี้ยมันมันใหญ่ไหมมันใหญ่นะฮะนะฮะคือสิ่งที่เกิดขึ้นนะฮะความเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญครั้งใหญ่ บางทีนะครับราหูเนี่ยมันเป็นธาตุลมนะฮะ มันไม่ได้บ่งบอกว่า เตรียมแผนนะอีกสามปีเราจะเปลี่ยนแปลงนะไม่ฮะ อยู่ๆมันเปลี่ยนเลยนะครับ ว่างงานอยู่อยู่มีงานทำทำงานอยู่อยู่มีงานพิเศษเพิ่ม ทำงานอยู่อยู่มีชื่อเสียงเห็นไหมมันเป็นความเปลี่ยนแปลงพลิกค่อนข้างแรงนะครับหรือว่าเป็นการก้าวกระโดดนะครับแต่อย่างน้อยให้รู้ว่าเกิดความเปลี่ยนแปลงกับชีวิตนะครับมันจะไม่เหมือนเดิมนะฮะ ข้อสองครับเรื่องของรายได้นะฮะเป็นการเปลี่ยนแปลงอย่างหนักนะครับถ้าบริหารดีๆเนี่ยอยู่ยาวๆเลยนะฮะบางท่านอาจจะมี งานใหม่อ่าหรือว่าสร้างเส้นทางการเงินใหม่ๆนะครับมันก็กลายเป็นว่า มีโอกาสใหม่ๆเข้ามานะครับแต่ทีนี้นั่นครับต้องบอกว่าดาวราหูนะ เราดูดวงเดียวไม่ได้ฮะมันมีดาวเสาร์นะฮะที่ไปโคจรอยู่แถวเงินทองด้วยแปลว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องระบบการรับและใช้เงิน แบบใหม่ๆเกิดขึ้นนะฮะ มันจะอยู่สองอย่างนะฮะช่วงที่เงินอู้ฟู่หรือฟู่ฟ้านะฮะโอ้โหมันใช้กระจายแล้วมันมีให้ใช้เข้ามาต่อเนื่อง ในซื้อในสิ่งที่ต้องการคือโอ้โหแต่ถ้าช่วงที่แบบแห้งแล้งนะฮะแต่ต้องบอกว่ามันมีระยะเวลามันนะครับเดี๋ยวค่อยมาดูว่ามันช่วงเวลาแบบไหนแต่ให้รู้ก่อนว่า ช่วงหมดจะมีมีมาก คล้ายๆกับนี่เหมือนกันนะสภาพอากาศนะ บทน้ำจะท่วมนี่ก็โอ้โหท่วมมหาศาลนะฮะ บทจะแรงนะฮะก็แห้งแกงนะฮะโอ้โหนี่อารมณ์แบบนี้นะครับฉะนั้นเก็บเงินดีๆนะฮะผมจะสื่อให้เห็นว่าชาวราศีกุมต้องเก็บเงินเยอะนะครับหรือว่าเก็บเงินให้ได้นะฮะอะไรฟุ่มเฟือยเบรกไว้ก่อนนะฮะมันจำเป็นต้องใช้เงินจากนี้ไป หลายละรอกนะครับ แล้วไม่ใช่แบบอีกนานหลายปีถึงจะเปลี่ยนแปลงเนี่ยฮะ ปีเศษๆนะฮะชีวิตเปลี่ยนเยอะเลยนะครับช่องทางการเงินพิเศษหรือว่าช่องทางการเงินใหม่บางทีมีการเปลี่ยนแปลงการงานตกงาน และได้ไปทำที่ใหม่เนี่ยคือความผันผวนเกี่ยวกับการเงินนะครับข้อต่อมาครับงานหนักขึ้นนะฮะต้องบอกว่า ความรับผิดชอบจะเพิ่มขึ้นหลายเท่าบางคนได้ตำแหน่ง <laughs> ความรับผิดชอบไม่ได้มาพร้อมกับ งานที่อยู่นิ่งๆนะฮะคือมันมีโอกาสการถูกโยกย้ายก็ได้หรือบางทีมีโอกาสที่จะขยับขยายไปอยู่ในที่ที่ดีกว่านะครับหรือได้โปรเจกต์ใหญ่โปรเจกต์ใหม่ไหมเพราะฉะนั้นงานมันหนักขึ้นไหมฮะความรับผิดชอบมันเพิ่มขึ้นถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆจะมี ลูกน้องบริวารให้ใช้งานเพิ่มมากขึ้นมันก็กลายเป็นว่ามีโอกาสที่ขยับ ในเรื่องตำแหน่งนะฮะ แต่ถ้าผ่านไปได้นะครับคือมันมีความอึดอัดแหละ ถ้าผ่านไปได้โหยาวเลยนะฮะมีข่าวดีๆวางรากฐานดีๆเกี่ยวกับงานตำแหน่งดีๆแบบนี้ มันก็สามารถขยับในอนาคตได้อีกนะครับมันเป็นความเปลี่ยนแปลงผันผวนที่มีความรับผิดชอบเพิ่มมากขึ้นงานหนักขึ้นที่มาพร้อมกับตำแหน่ง หรือคนนับหน้าถือตาเพิ่มมากขึ้นนะครับมาแน่ๆนะฮะงานเยอะขึ้นแน่ๆนะครับ แล้วก็มีโอกาสได้คนเขาเรียกมีชื่อเสียงครับในสายงานที่เราทำอยู่นะฮะก็ดีนะครับ ข้อต่อมาเพื่อนๆจะเจอโอกาสใหม่ๆครับ ในช่วงนี้ดาวราหูมันคือความเปลี่ยนแปลงนะครับอาจจะมีข้อเสนอใหม่ๆ เข้ามาให้ตื่นตาตื่นใจจะเรื่องงานเรื่องธุรกิจต่างๆนานาซึ่งมันดีนะฮะมันผลดีแล้วก็ เรียกว่าต้องพยายามราหูมันเป็นเป็นดาวแห่งการลวงเหมือนกันนะฮะบางทีมีภาพลวงตา ฉะนั้นเราจะรับงานใหม่ๆจะทำงานอะไรที่ไหนอย่างไรเมื่อไหร่กับใคร ก็ เตรียมแผนสำรองนะฮะเตรียมแผนสำรองด้วย บางทีเราไม่คาดคิดนะได้ทำได้ไปได้คืออยู่ๆก็ มีโอกาสใหม่ๆมานะครับมีคนทาบทามนะฮะหรือว่าโดนโยกย้ายนะครับโอกาสใหม่ๆมาพร้อมกับความเสี่ยง มันมีความเสี่ยงนะฮะ ไม่ใช่แบบชัวร์ๆนะครับฉะนั้นผมถึงบอกว่าถ้ามีใครที่แบบถูกไฟบังคับให้เปลี่ยนแปลงอะไรก็ตาม ระมัดระวังนิดนึงระวังอารมณ์นะฮะบางทีเราอาจจะ ชอบไม่ชอบไม่รู้แต่ว่าโดนโยกย้ายนะครับเพราะฉะนั้นถ้า เรายังแบบติดอารมณ์ไม่ชอบไม่อยากไปแต่ต้องไปโอ้ทำไมต้องมาอยู่ที่นี่ถ้าอารมณ์แบบไม่สบายใจหรือแอนตี้หรือว่ามีอารมณ์ลบในสิ่งที่เปลี่ยนแปลงคุณจะทำงานลำบากนะครับ ฉะนั้นถ้ามันไฟบังคับต้องไปอยู่ที่ไหนยังไงเมื่อไหร่กับใคร ทำได้ทำเต็มที่กับสิ่งที่ทำนะฮะ ถ้าแนะนำก็คือเต็มที่กับสิ่งที่ทำชอบไม่ชอบอีกเรื่องนึง แต่เกิดความเปลี่ยนแปลงแน่นะครับโอเคนะฮะจริงๆมีข้อต่อมานะฮะมันจะเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ที่ผันผวนนะฮะระวังความรักนะครับ บางทีความรักมันมีการสั่นสะเทือนนะฮะ ระวังความรักที่ ต้องตัดสินใจนะครับนี่อันเนี้ยข้อสำคัญครับ ดาวราหูมันจะส่งผลนะฮะในเรื่องอารมณ์ เรื่องความมั่นคงเรื่องความรักในเรื่องที่ เจอรักแปลกๆนะฮะรักสามเศร้าเราสามคนหรือคนเก่ากลับมา หรือบางทีคู่หรือแฟนเข้าใจผิด เนี่ยราหูบางทีมันก็เล่นให้เกิดการเข้าใจผิดหรือเกิดความเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างนะฮะในชีวิตคู่นะครับเดี๋ยวเราเจออะไรแปลกๆ แฟนเก่ากลับมาเราจะตอบตกลงไหม หรือถ้ามีเรื่องอะไรไม่สบายใจนะฮะอะไรที่เกี่ยวความรักนะครับ อยู่ๆแฟนก็ไปมีหนี้สินอ่าก็ทำก็ต้องคอยเช็คดีๆ หรืออยู่แฟนก็มาช่วยนะฮะเห็นไหมมันมีเรื่องแปลกๆนะครับฉะนั้นช่วงนี้ก็คอยจับตาดูดูดูดีๆเรื่องของความรักนะฮะบางทีแฟนกำลังจะ ทำเรื่องสำคัญสำคัญอะไรเป็นพิเศษนะครับ เราจะได้รู้นะฮะต่อมาครับเรื่องของบ้านและทรัพย์สินนะฮะ มีความเปลี่ยนแปลงนะครับบางที อาจจะมีการซื้อขายนะฮะหรือว่าย้ายที่อยู่นะครับบางทีมีเหตุผลให้ต้องรีโนเวทใหม่ซ่อมใหม่ เดี๋ยวนะเดี๋ยวหน้าฝนจะมาน้ำจะท่วม บางส่วนนะฮะแล้วก็ ฝนจะตกแล้วก็ฝนตกหนักนะฮะรอบนี้รวมถึงเรื่องของบ้านจะมีปัญหาก็ต้องซ่อมหรือป้องกันนะฮะหรือเปลี่ยนแปลงหรือรีโนเวทบ้านนะครับก็ได้นะฮะ แล้วก็นะครับ สำคัญข้อนะฮะราหูเนี่ยมันเป็นดาวแห่งการลวงล่อกันนะฮะหรือว่าดาวแห่งความ เรียกว่าการคิดมากนะครับนี่ราหูคิดมากนะฮะ ฉะนั้นระมัดระวังสุขภาพร่างกายด้วยโรคประจำตัวนะครับ มันจะมีอาการ เรื้อรังนะฮะหรือว่าการเจ็บปวดจากความเครียดแฝงนะครับเพราะฉะนั้นนี่เลยครับราหูระบบเส้นประสาทด้วยฉะนั้นระมัดระวังเรื่องของความเครียดแฝงนะครับ บางทีเราก็ มีอะไรที่ยังง่ายคือมันอาจจะมีอะไรที่ทำให้เราไม่สบายใจนะฮะหรือมีเรื่องอะไรที่ทำให้เราอึดอัดใจนะครับมีความกังวลนะครับ ความกังวลเนี่ย ความกังวลมันทำให้เราเกิดเรียกเป็นบ่อกเกิดของโรคภัยไข้เจ็บนะครับฉะนั้น มันอาจจะทำงานแล้วกังวลนู่นนี่นั่นนะฮะหรือว่า เจอปัญหาครอบครัวเจอปัญหาอะไรจุกจิกนะฮะจริงๆมันอาจจะไม่ใช่ปัญหาใหญ่แต่ว่ามันมารุมๆมันก็เลยกังวลนะฮะฉะนั้นก็ ระมัดระวังนะฮะเรื่องของ โรคภัยไข้เจ็บนะครับเกี่ยวกับความเครียดนะครับหรือความกังวลนะฮะความคิดมันจะมาทำร้ายร่างกายเราเองได้ฉะนั้นเรารู้ลงดวงล่วงหน้าแบบนี้อย่าไปเครียดนะครับ เรารู้เพื่ออ๋อป้องกันนะฮะถ้าไม่รู้เนี่ย บางทีเจอความสุขไอ้ความทุกข์ก็ทุกข์สดิ่งเลยนะครับแต่นี่เราจะพอรู้ได้อ๋อ เดี๋ยวคงมีเรื่องอะไรที่ทำให้เราไม่สบายใจงั้นไม่ต้องคิดดีกว่าเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันผ่านไปได้ มันผ่านไปได้ทุกเรื่องนะครับไม่ต้องกลัวครับฉะนั้นให้ระวังร่างกายก่อนนะฮะจากความเครียดนะครับเรารู้ดวงเพื่อหาวิธีป้องกันนะฮะ ถ้าจะรับงานหรืออะไรก็ตามก็รับแบบพอดีพอดีนะฮะอย่าหนักเกินเดี๋ยวเครียดนะครับ ข้อต่อมาครับจะเป็นเรื่องของการสนใจเรื่องของ ศาสตร์ต่างๆสิ่งลี้ลับเรื่องจิตวิญญาณนะครับเรื่องธรรมะเรื่อง ความเชื่อนะครับหรือว่าเรื่องของการหาคำตอบกับชีวิตตัวเองนะครับเพิ่มมากขึ้นนะฮะ นี่ครับดาวราหูทับมันจะมีความรู้สึกอยากเปลี่ยนแปลง อยากเรียนรู้ แล้วก็สนใจศึกษาในศาสตร์ลึกลับนะครับ หรือสนใจในศึกษาศาสตร์อะไรที่มันมีความสุขมีความสนุกนะฮะช่วงนี้มีการเรียนรู้อะไรใหม่ๆนะครับโอเคครับแล้วก็ ข้อต่อมาครับมันจะเป็นการปรับตัว ครั้งสำคัญในรอบ เป็นสิบปีนะฮะ แล้วที่สำคัญคือถ้าเราปรับตัวได้นะครับงานอะไรใหม่ๆเข้ามา เงินช่องทางใหม่ๆเข้ามาความรักบางที มันจืดมันชืดดูความรักใหม่ๆเข้ามานะครับ และการเปลี่ยนแปลงทางร่างกายนะครับมันจะตกผลึก แล้วมันสามารถจะปรับตัวได้นะครับ เราอยู่สบายเลยนะฮะมันจะเป็นการ ที่โอกาสนะครับในการสร้างตัวเองในระยะยาวได้นะครับนี่ครับคือสิ่งที่ โดดเด่นนะครับนี่คือสิ่งที่แนะนำนะฮะ แล้วก็สิ่งต้องระวังระวังความฟุ่มเฟือยใช้เงินแบบพอดีพอดีนะครับแล้วก็อย่างคือใจเย็นนะฮะเพราะมันจะมีเรื่องให้ต้องตัดสินใจตลอดเวลาบ่อยขึ้น ถ้าเราใจร้อนในการตัดสินใจมันจะพังนะฮะ แล้วก็มันจะมีโอกาสที่ป่วยไข้ไม่สบายนะครับแปลว่าช่วงนี้ก็ต้องระวังเรื่องของสุขภาพร่างกายนะครับมีเรื่องเรียกป่วยไข้ไม่สบายนะฮะแล้วก็ประมาณมาเรียกว่าให้ไต่ตรองนะฮะทำอะไรให้ช้าแต่ชัวร์นะครับราหูเนี่ยมันทีมันทำให้ หลอกลวงลวงล่อนะฮะมันทำให้เรา เกิดเหตุต่างๆนะฮะทำให้เรากังวลทำให้รู้นี่ในครั้งช่วงนี้ต้อง รักษาดูแลร่างกายครับบางทีป่วยไข้ไม่สบายในช่วงนี้นะครับเป็นพิเศษโอเคนะครับ ถ้าทำบุญนะฮะราหูมันคือความมืดนะครับทำบุญเกี่ยวกับแสงไฟแสงสว่างค่าไฟ อะไรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความมั่นคงระยะยาว แล้วก็อะไรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของอาจจะเป็นน้ำมันตะเกียงนะฮะยุคปัจจุบันส่วนใหญ่ก็เป็นพวก ไฟฉายหลอดไฟหรือโคมไฟอะไรอย่างเงี้ยนะเอออะไรที่เกี่ยวกับความสว่างนะฮะทำบุญในส่วนนี้ได้นะฮะโอเคครับจบครับ นี่แหละราหูเปลี่ยนชีวิต ของชาวราศีพิจิกที่รุนแรงที่สุดนะครับโชคดีครับเป็นกำลังใจให้คนราศีกุมนะฮะเออไม่ใช่พิจิกนะราศีกุมนะฮะนึกถึงนะฮะ เพราะกุมราหูเป็นดาวประจำตัวนะฮะฉะนั้นเออราหูเลขแปดนะครับ ราหูเลขแปดในโหราศาสตร์ไทยนะฮะ เราจะรู้ว่าเออตัวเนี้ยเลขแปดโคจรทับนะฮะเผื่อจะ มีอะไรในใจไว้กันนะอ่าบางทีราหูก็ให้โชคให้ลาภนะ ในรอบนี้นะครับโชคฟลุกก็มีด้วยโชคดีมีความสุขครับเป็นกำลังใจนะครับสวัสดีครับ